สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ 26 เดือนตุลาคม ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆ แบบคัดเน้นๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับ และถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีผมเลือกไปที่คู่ระหว่างสเปเซียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจนัว คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา2เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างสเปเซียนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะหรือเสมอได้เลยแพ้ไปทั้งหมด2เกมรวดครับผมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านเจนัวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปเซีย ผลคือเจนัวเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างสเปเซียกับทางด้านทีมเยือนอย่างเจนัวนะครับทางเจ้าบ้านสเปเซียมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 0% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 100% เต็มครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสเปเซียนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 0 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสเปเซียนะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางด้านซามโดเซีย ผลคือสเปเซียบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างสเปเซียนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 66.67% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเจนัวนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ3และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเจนัวนะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางด้านโตริโนผลคือเจนัวบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ 3-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเจนัวนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 0% เสมอที่ 50% และแพ้ที่ 50% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 2 เกม ซึ่ง 2 เกมนั้นนะครับเป็นทีมเยือนอย่างเจนัวชนะได้ทั้งหมด วันนี้จากการที่เจนัวต้องบุกมาเยือนทางด้านสเปเซีย ซึ่งทั้ง 2 ทีมนั้นมีฟอร์มที่ไม่ค่อยดีในช่วงนี้ ผมจึงมีความมั่นใจไปที่ทางทีมเยือนอย่างเจนัวครับผม วันนี้ผมขอฟันธงว่าเจนัวสามารถบุกไปชนะทางสเปเซียได้ด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง เอซี เวนิชเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซาแลร์นิตาน่า คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 6 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่าง เอซี เวนิชนะครับ พวกเขาชนะ 1 เสมอ 0 และแพ้ 5 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านซาแลร์นิตาน่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอซี เวนิชผลคือซาแลร์นิตาน่าเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่าง เอซี เวนิชกับทางด้านทีมเยือนอย่างซาแลร์นิตาน่านะครับทางเจ้าบ้าน เอซี เวนิชมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมอที่ 0% และแพ้ที่ 83.33% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่าง เอซี เวนิชนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่าง เอซี เวนิชนะครับพวกเขาบุกไปแพ้ทางซัสซูโอโรผลคือ เอซี เวนิชบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ 3-1 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่าง เอซี เวนิชนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมอที่ 33.33% และแพ้ที่ 50% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างซาแลร์นิตาน่านะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างซาแลร์นิตาน่านะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอมโปลีผลคือซาแลร์นิตาน่าเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 2-4 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างซาแลร์นิตาน่านะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมอที่ 16.67% และแพ้ที่ 66.67% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่ง 5 เกมนั้นนะครับทางทีมเยือนอย่างซาแลร์นิตาน่าทำได้ดีกว่า วันนี้จากการที่ เอซี เวนิชต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซาแลร์นิตาน่าผมยังมีความมั่นใจในทีมเยือนอย่างซาแลร์นิตาน่าครับผมวันนี้ผมขอฟันธงว่าซาแลร์นิตาน่าสามารถบุกมาชนะทาง เอซี เวนิชได้ด้วยสกอร์ 1-2 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการกรีซ คัพผมเลือกไปที่คู่ระหว่างลาริซ่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพาสเจียนิน่าคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่ม 15 นาทีตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างลาริซ่านะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านลาริซ่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพาสเจียนิน่าผลคือลาริซ่าเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างลาริซ่ากับทางด้านทีมเยือนอย่างพาสเจียนิน่านะครับทางเจ้าบ้านลาริซ่ามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 60% เสมอที่ 40% และแพ้ที่ 0% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างลาริซ่านะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างลาริซ่านะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านไดโกลัสโรดอสผลคือลาริซ่าบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์1-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างลาริซ่านะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมอที่ 16.67% และแพ้ที่ 33.33% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างพาสเจนิน่านะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างพาสเจนิน่านะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านอพอลลอนสมายนิสผลคือพาสเจนิน่าบุกไปแพ้ด้วยสกอร์1-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างพาสเจนิน่านะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมอที่ 50% และแพ้ที่ 33.33% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในส่วนของคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่ง 5 เกมนั้นนะครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างลาริซ่าที่สามารถทำได้ดีกว่า วันนี้จากการที่ลาริซ่าต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเจนีน่าผมขอฟันธงว่าลาริซ่าสามารถเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆ เพื่อนๆ สามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.COM จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.COM การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ